ว่ารถโซนนี้ก็ไปหาตาเยอะเหมือนกันนี่
เช้านี้ก็อยู่ที่หน้างานแล้วนะ <coughs> เป็นแผ่นปูนนะครับ <coughs> เตรียมตัวจะลุยอ๋อไปทางไหนแล้วนี่ ขึ้นแต่ช่างบ่ โอ้เนาะ ชนรถคันไหนรถผมนี่ชนได้นะถ้าชนคันนี้นี่
ป้ายแดงอย่างเดียวนะครับ
ผมสู้ยันศาลฎีกาเลยนะ คันนี้ ผมรักมาก
ต่อเข้าแผ่นบานนะ
เช้านี้ก็แดด จ้าอยู่นะ แต่ว่าที่ทำงานไม่น่าโดนแดดนะ เอ้ย แดดเข้าไม่ได้ เอ้าใครมานอนอ่ะ
นี่เลยเปอร์เซียแท้มาเอาเสื้อดิ
แท่น มีใครมาหาผมหรือเปล่า วันนี้ก็เช้าวันที่3นะครับ
คันสองไม่ล้อแค่นั้นนะ
ก็เดี๋ยวพาดูงานกันมันเป็นล้อกระเทยไงโปรเฟีย
นี่หรือเปล่าคันที่จะทำที่ว่าเปอร์เฟียแท้ เหล็กนะ
รถไข่นอ
เหล็กนะ ข้างในบานเลยนี่
มีใครเข้ามาหรือเปล่า มีใครเข้ามาหาผมแน่เลย
FC มาเอาเสื้อ20ตัวเลย
ก็เช้าวันที่3เดี๋ยวเตรียมวันนี้ได้พ่นสีแน่นอน นี่นะ ผมก็ถึงหน้างานมันมาดเลย
ตอนนี้หน้าคุณ
หลายคนก็ถามว่าผมไปนอนกินอยู่ยังไงนอนยังไง
หน้าคุณเลย
ก็ผมนอนรีสอร์ทนะครับ นอนรีสอร์ท เดี๋ยวเราลงไปดูกันว่าใครมานะ มี FC น่าจะมาหาผมแน่เลย ไปเดี๋ยวลงไปดูกัน
เอาฝากให้
มี FC เอาของมาฝากอีกแล้ว อยู่ที่ไหนเนี่ย
ผมทำงานนี่ครับ
ฮะ
ครับ ทำงานถนนเส้นนี้แหละครับ
ขอทำงานถนนเส้นนี้บอก
ครับ
โอ้ยเปลี่ยนเลยโปรเฟียน่ะ
อันนี้รถเถ้าแก่ครับ
อ๋อรถเถ้าแก่นะ
ครับ
เปลี่ยนเลยโปรเฟียเปลี่ยนเลยมาเดี๋ยวผมให้เสื้อตัวหนึ่งเอาใส่ไซส์อะไร
ใช้ L
XL ได้ไหม
XL
XL นะ โอเค ก็ FC ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิม เดี๋ยวดูเสื้อให้เขาก่อนนะ ดูเสื้อให้ FC ก่อนแป๊บหนึ่ง อ้าวนี่ FC เหนียวแน่นแล้วก็เหนียวกลับไปเหมือนกัน ใจมาใจกลับ อ่ะ
ครับ FC มารอแต่เช้าเลย
ขอบคุณครับ <laughs> FC มารอแต่เช้าเลยป๋าบอก <laughs>
เหรอ
ป๋าบอกแต่พอดีของผมมีแล้วไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเอานั้นคืนผมมา
ไอ้
ฮะ
เมื่อวานนี้โอ้ยถ้าไม่เด็กบอกว่าช่างบอยทำแล้วมันไม่ให้นะ
อ๋อ
ผมไปซื้อไปแล้ว
อ๋อ
บอกเฮ้ยช่างบอยเขาบอกให้มาเอา
อ๋อ
เฮ้ยอย่างนั้นเดี๋ยวผมจัดให้
ต้องบอกชื่อผมเลย
บอกชื่อเลย
ถ้างั้นไม่ให้
โอ้ไม่ให้
ถ้าไม่ให้เดี๋ยวผมประกาศเลยนะร้านไหนไม่ให้นี่ร้านนั้นดับนะ
ดับเลยพี่
ดับเลยไม่ได้ไม่ได้ <laughs> แล้ววิ่งงานอยู่แถวนี้เหรอลูกพี่
ครับย้ายไมโครของดอนเมืองเนี่ยครับ
เหรอ อ๋อเอาไปใส่ด้วยนะเสื้อ
ครับผม
เพราะว่าปีหน้าผมจะเริ่มขายแล้ว
อ๋อครับ
ปีนี้จะแจกไว้ก่อนแจกน้ำจิ้มปีหน้าก็จะขายแล้วจะเปิดบูธขายแล้ว
ดังแล้ว
โอเค
เห็นเขาซื้อหัวมาตั้งนานนะครับตั้งแต่ก่อนปีใหม่
อ๋อ
ตั้งแต่ช่างบอย มาทำอยู่อรัญครับ
นั่นแหละตอนนั้นแหละ
ผมก็ยังคิดอยู่ว่า นึกว่าจะไม่ใช่ช่างบอยมาทำ
<laughs> นี่เลยแต่เช้านี้ก็เมื่อวานเฮียเขาไปตามอะไรมาที่ขาดนี่ มาครบหมดแล้วทางร้านจะไม่ให้นะพอดีบอกว่าผมเป็นคนมาทำก็นี่ให้มาเรียบร้อยเลย เรียบร้อยแล้วนี่นะ
โอเคครับพี่เดี๋ยวไปทำงานต่อ
ครับผมโชคดีครับโชคดีครับผม นี่ก็ได้มาแล้ว ทีแรกจะไม่ให้นะ ได้มาเรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวเช้านี้เริ่ม พ่นสีนะวันนี้ก็เดี๋ยวใส่รายละเอียด ต่างๆแล้วก็พ่นสีนะ ก็รอชม คลิปช่วงบ่ายอีกทีคลิปนี้ก็ลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม